เราไปติดตามข่าวทางอำเภอแม่ละน้อยกันบ้างนะคะ เป็นข่าวของโรงเรียนแม่ละน้อยดรุณสิกข์ค่ะ เปิดบ้านวิชาการ เผยแพร่ผลงานครูนักเรียนพร้อมจัดนิทรรศการชนเผ่า เช้าวันที่ 13 มกราคม 2557 ที่ผ่านมา นายเจดีเดชพันธ์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 34 เป็นประธานเปิดงาน ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงหรือเรื่องวิชาการ สืบสานวัฒนธรรมชนเผ่า ณ โรงเรียนแม่ละน้อยดรุณสิกข์อำเภอแม่สรีขออภัยนะคะอำเภอแม่ละน้อยค่ะ โดยมีคณะครูนักเรียนผู้ปกครองเข้าร่วมงานกว่าพันคน ภายในงานจัดให้มีกิจกรรม นิทรรศการเปิดบ้านวิชาการ เผยแพร่ผลงานครูนักเรียน และจัดนิทรรศการชนเผ่า เพื่อเป็นการสืบสานวัฒนธรรมและภูมิปัญญาชนเผ่า โดยนำผลิตภัณฑ์ผลผลิตโครงงานอาชีพ ของนักเรียนออกมาจำหน่าย ในรูปแบบถนนคนเดิน ด้านนายพูนศักดิ์จิตสว่าง ผู้อำนวยการโรงเรียนแม่ละน้อยดรุณสิกข์ได้กล่าวว่าโรงเรียนได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นหลักคิด และหลักปฏิบัติในการพัฒนาการเรียนการสอน เพื่อให้เกิดความพอมีพอกินพอใช้และมีความสุข นอกจากนี้ยังได้เปิดศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงขึ้น ภายในโรงเรียน เพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้ในรูปแบบบูรณาการ ครูนักเรียนผู้ที่สนใจ สามารถเข้าไปศึกษาเรียนรู้ ให้เกิดประสบการณ์นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ